สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ
บริษัท World Medical Alliance ประเทศไทยจำกัด ร่วมด้วยบริษัทนุสา ซี เอส อาร์ จำกัด และโรงพยาบาลพานาซีจัดงาน Cannabis Health Fair ณ ห้าง เอ็มควอเทียร์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศเปิดตัวโรงพยาบาลในรูปโฉมใหม่ Panacea Eternity พร้อมเปิดตัวหลักสูตร ดับเบิลยู เอ็ม เอ Wellness Coaching Program หลักสูตรที่จะเปิดโลกด้านสุขภาพแห่งเวชศาสตร์ชะลอวัย เพื่อให้คุณและครอบครัวมีสุขภาพที่ดีตลอดอายุขัย พลิกโลกสุขภาพเพื่อคนไทยอีกครั้ง กับการเรียนรู้เพื่อป้องกันโรคร้ายก่อนสายเกินแก้ พุ่งเป้าย้ำแนวคิดสุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเอง พร้อมชูสโลแกนเมื่อ หนึ่งร้อย ปีไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป มั่นใจเป้าหมายในการใช้ชีวิตในปีที่ หนึ่งร้อย ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด โดยได้นายแพทย์บัญชาแดงเนียม ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยเป็นผู้อำนวยการหลักสูตร
หลักสูตรในวันนี้นะครับก็ก็คือหลักสูตร ดับเบิลยู เอ็ม เอ Wellness Coaching Program คือเป็นการให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปนะครับ ที่จะได้มีความรู้ว่าเวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับคืออะไร ท่านเข้าไปในคลินิกเวชศาสตร์ชะลอวัย ท่านต้องทำอะไรบ้างเนี่ยที่ผ่านมาไม่เคยมีใครรู้ บางทีได้โดน overclaim บ้าง โดนตะล่อมให้ซื้อคอร์สบ้าง โดยที่ไม่รู้อะไรเลย อันนี้เป็นสิ่งที่เรายอมรับไม่ได้นะครับ เราอยากให้ทุกท่านเนี่ยรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรเพื่ออะไรในการที่จะมีสุขภาพดีตลอดอายุขัยนะครับผม คนที่เข้าร่วมในหลักสูตรนี้นะครับ ก็คือบุคคลทั่วไปนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีหน้าที่ดูแลสุขภาพคนในครอบครัว เราจะพบว่าเวลาที่มีคนในครอบครัวคนใดคนหนึ่งป่วยเนี่ย ก็จะมีคนอยู่คนหนึ่งนะครับ ที่เขาจะพาคนคนนี้ไปหาหมอ จะดูแลคนคนนี้ แล้วถ้าคนคนนี้เนี่ยมีความรู้ทางด้านสุขภาพนะครับ มีความรู้ทางด้านการดูแลสุขภาพแบบบูรณาการ หรือเวชศาสตร์ชะลอวัย ก็จะยิ่งเป็นการส่งเสริมให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยมีสุขภาพที่ดีได้ไปตลอดอายุขัยครับ
เรามองว่าอยากให้คนทั่วไปอย่างเราเนี่ยเข้าใจว่าคนเราจะอยู่ตลอดอายุขัยและสุขภาพดีและแข็งแรง มันไม่ได้ยากเลย ถ้าเราเข้าใจจุดประสงค์นี้ เพราะฉะนั้นหลายคนมีความฝันว่าอยากจะอยู่สุขภาพแข็งแรง หลักสูตรนี้เหมาะสมตรงที่ว่าเอาประสบการณ์ที่ตัวเองมี แล้วก็คุณหมอที่มีความชำนาญ มาบอกทำความเข้าใจว่าทำไมต้องดูแลตัวเองแบบนี้ช่วงชีวิตนี้ และยิ่งสำคัญช่วงวัย aging ผู้สูงอายุทำไมต้องดูแลตัวเองช่วงวัยฮอร์โมน ช่วง ต้องให้โปรตีนหรือให้อาหารอะไรก็ตามสำหรับช่วงอายุที่จะต้องใช้ชีวิต อันนี้ถ้าเรามีโปรแกรมนี้ขึ้นมา มีความคนทุกคนธรรมดามีความรู้ เราเชื่อว่าทุกคนจะมีสุขภาพแข็งแรง โดยไม่ป่วยอะค่ะ ใช่ค่ะ โปรแกรมนี้ไม่ใช่การรักษา เป็นโปรแกรมที่เป็นการป้องกันไม่ให้ป่วย แล้วโปรแกรมนี้พิเศษคือไม่ใช่เรียนอย่างเดียวนะคะ ได้เวิร์กช็อป ตรวจเลือด ฟังก์ชัน ทำลงดูแลตัวเองด้วย แล้วก็จะมีโค้ชสำหรับดูแลคนในครอบครัว ก็คือมีคุณหมอช่วยแนะนำ สร้างความรู้ให้จดจำในช่วงที่เราดูแลตัวเองอะค่ะ
จริงๆนี่ก็คือนโยบายหลักของกระทรวงสาธารณสุขของไทยนะครับที่จะส่งเสริมสุขภาพให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับโดยไม่ใช่ว่าป่วยแล้วไปรักษา อันนี้เป็นการเอ่อเรียกว่าเป็นเชิงรุกในการที่จะดูแลสุขภาพนะครับก็คือสนองนโยบายอย่างเต็มที่จริงๆครับผม
คือถ้าใครมีความฝันก็มีความฝันว่าอยากอยู่แล้วไม่ป่วยตลอดอายุขัย คิดว่าก็ไม่ควรพลาดโปรแกรมนี้นะคะ เหมือนเราก็พยายามรวบรวมกับทางคุณหมอพยายามรวบรวมศาสตร์ที่จะทำให้ชะลอหรือไม่ป่วยมาอยู่ในคอร์สนี้ค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมด้วยที่แอดหมอไฮโหลนะคะ ไลน์แอดหมอไฮโหลค่ะ